สวัสดีครับ ผมโอมจาก AYADAGuitars นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกีตาร์คลาสสิกอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมที่เรียกได้ว่าเป็นกีตาร์จากช่างที่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ ผมจากประเทศสเปนเมืองกรานาดาครับผมซึ่งนั่นก็คือ Paco Santiago Marin นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อเราพูดถึงกีตาร์สเปนนะครับผมเราจะแบ่งการทำกีตาร์ออกเป็น สอง สไตล์นะครับ นั่นก็คือมาดริดซึ่งสไตล์มาดริดก็อย่างที่เคยรีวิวไปนะครับผมทุกคนก็อาจจะคิดถึงพวกโคเซ่ ลามิเลส พอลิโน เบอร์ดาเบ้หรือไม่ก็เป็นมาเนลคอนเทลัสนะครับผมส่วนกรานาดานะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากเป็นตระกูล Marin นะครับผมซึ่ง Paco นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่างทำกีตาร์จากตระกูล Marin ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับในหมู่นักเล่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง Paco Marin ด้านข้างผมนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่สูงที่สุด top ที่สุดนะครับผมซึ่งนั่นก็คือรุ่น ห้าสิบ Anniversario หรือว่ารุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปีครับผมรายละเอียดเจ้า Paco Marin ห้าสิบ Anniversario จะเป็นยังไงนะครับผมจะเด็ดดวงแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันครับ Paco Marin เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกีตาร์ในฝันผมเลยก็ว่าได้นะครับผมด้วยความครบเครื่องในเรื่องของเสียงแล้วก็ศักยภาพของตัวกีตาร์เนี่ยเรียกได้ว่าตรงใจผมที่สุดเลยครับคือกีตาร์ที่มาจากเมืองกรานาดาประเทศสเปนเนี่ยต้องบอกเลยว่า Paco Marin เนี่ยคือที่สุดแล้วครับณเวลานี้นะครับมากับสเปคไม้หน้าที่เป็น spruce fine grain นะครับผมมี grain ที่ละเอียดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Paco ตัวนี้มากับไม้หลังไม้ข้างที่เป็น Indian Rosewood ที่มี Maple Strip นะครับผมพาดผ่ากลางหลังสวยงามมากๆนะครับผมมากับ bridge ที่ทำมาจาก Rosewood เหมือนกันนะครับผมมีตกแต่งด้วย abalone เล็กน้อยนะครับตรง type box แล้วก็มีการดีไซน์ตัวปีกด้านข้างของ bridge นะครับผมให้มีรูปทรงโค้งมนไม่ตัดตรงๆเหลี่ยมๆครับมากับ rosette ที่เป็นลายเฉพาะของทาง Paco Marin เขาเลยครับผมซึ่งต้องบอกว่าลายนี้มันเข้ากันได้ดีมากๆนะครับกับเส้น purfling ที่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมตัดด้วยสีเหลืองทองของไม้เมเปิลรอบตัวทั้งหน้าและหลังครับผมมากับคอที่เป็นไม้ซีด้านะครับผมกับ fingerboard ที่เป็น ebony และในส่วนของ headstock ของเขานะครับผมแน่นอนว่าการดีไซน์รูปทรงแบบนี้นะครับผมจะพบเห็นได้กับ Paco Marin รุ่น ห้าสิบ Aniversario เท่านั้นนะครับผมเป็นรูปทรงที่ทาง Paco เขาได้ดีไซน์ขึ้นมาเฉพาะรุ่นนี้เลย และตัวลูกบิดของเขานะครับแน่นอนว่าเป็นลูกบิดพรีเมียมจากประเทศอิตาลีนะครับผมนั่นก็คือ Alessi นะครับผมมากับเพจสีเหลืองทองนะครับผมที่มีการแกะสลักเป็นรูปใบไม้นะครับผมแล้วก็ที่ใบบิดของเขาเนี่ยเป็นไม้ ebony แท้นะครับผมส่วนในเรื่องของการตกแต่งนะครับคือต้องบอกว่ากีตาร์ที่มาจากประเทศสเปนเนี่ยส่วนใหญ่ครับเขาจะตกแต่งกันแบบเรียบๆง่ายๆไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับผมเน้น clean clean มองสะอาดตานะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่า ทุกวัสดุทุก material ที่ใช้ประกอบกีตาร์เนี่ยต้องบอกว่าพรีเมียมในทุกส่วนเลยครับผมเป็นวัสดุที่ดีที่สุดที่จะเอามาประกอบเป็นกีตาร์หนึ่งตัวครับ กีตาร์คลาสสิกที่มาจากเมืองกรานาดาประเทศสเปนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกีตาร์โครงสร้างแบบ traditional ทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าตระกูล Marin เนี่ยแหละครับ เป็นคน establish เป็นคนสร้าง iconic ของกีตาร์ที่เป็น Granada School เลยก็ว่าได้ครับ และ Paco Marin เนี่ยครับ เป็นคนที่นำพากีตาร์ที่เป็น Granada Style ไปถึงจุดสูงสุดในรุ่น ห้าสิบ Aniversario ครับ ซึ่งตัว Paco เนี่ยได้รวบรวมประสบการณ์การทำกีตาร์ทั้งหมดกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยมาใส่ไว้ในรุ่นนี้เลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกีตาร์จากตระกูล Marin จะมีความจัดจ้านในทุกเรื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นย่านเสียงเบสที่ลึกที่กังวานกว้าง หรือว่าเป็นเสียง treble ที่ฉ่ำใส แต่กีตาร์ของ Paco เนี่ยมันเหนือขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ด้วย range เสียงที่กว้างมากๆ ซึ่งของเดิมเนี่ยก็กว้างมากอยู่แล้วนะ มันเลยทำให้คนที่ได้เล่นกีตาร์ตัวนี้จะรู้สึกถึงความอลังการ รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่เต็มไปด้วย energy มันเหมือนว่าเรากลายเป็น conductor ครับ และสามารถควบคุมวงออเคสตราได้ในมือของเราเองเลยครับ และเรื่องของ volume เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะมันมีเสียงที่ดังมากๆเลยครับ ดังพอๆกับกีตาร์ที่เป็นโครงสร้างสมัยใหม่เลยก็ว่าได้ครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ที่ครบเครื่องในทุกเรื่องจริงครับ และในส่วนมุมมองของผมนะครับ ตำนานกีตาร์คลาสสิกจากประเทศสเปนคนต่อไปเนี่ยก็คือ Paco Santiago Marin นี่แหละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของกีตาร์จาก Paco Marin รุ่น ห้าสิบ Anniversario นะครับผม หากใครสนใจอยากเข้ามาทดสอบเสียงด้วยตัวเองนะครับผมสามารถเข้ามาได้ที่ AYADAGUITARS Showroom นะครับผมที่ Seenspace นะครับผมซอยทองหล่อ สิบสาม นะครับผมชั้น สอง หรือจะติดต่อสอบถามหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารสินค้าใหม่ๆได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของทางร้าน AYADA ทุกช่องทางเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมโอมจาก AYADAGUITARS ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน AYADA Review ครั้งถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องกีตาร์คลาสสิกไว้ใจเรา